สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ต่อเกตค่าคนอีกเช่นเคยนะครับในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในคอนเทนต์ของเปิดพี่นิวหรือ Furina หรือว่าเทพน้ำดีนั่นเองนะครับซึ่งในคอนเทนต์นี้เนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะมีในส่วนของการ leak อยู่นิดหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะฟัง leak ของตัวละครอย่างเทพน้ำเนี่ยผมแนะนำว่าปิดคลิปนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าเกิดว่าใครรับได้อะไรยังไงเนี่ยก็สามารถดูได้ต่อไปอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งผมก็ได้หาข้อมูลมาแล้วว่าเทพน้ำเนี่ยมีความสามารถอะไรยังไง แล้วก็พี่นิวเนี่ยเป็นยังไงนะครับเราควรจะเปิดเทพน้ำหรือพี่นิวดี ในคลิปนี้ มีคำตอบครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ก่อนอื่นผมว่าเรามาพูดถึงตัวละครอย่าง Neuvillette หรือว่าพี่นิวกันก่อนดีกว่านะครับว่าทำไมตัวละครตัวนี้มันถึงโคตรจะเก่งเก่งในรูปแบบที่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดอง roll ไปเก็บเทพน้ำเนี่ยยังชั่งใจกันอยู่เลยนะครับว่าเอ้ยเปิดพี่นิวกันดีหรือเปล่าเนื่องจากว่าพี่นิวเนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับจะเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้แล้วเป็น main DPS ธาตุน้ำที่แรงที่สุดในเกมแล้ว อันนี้เนี่ยเนื่องมาจากว่าในส่วนของเปอร์เซ็นต์ skill นะครับมันมี damage ที่ค่อนข้างจะสูงมากๆอย่างพรสวรรค์ของพี่นิวนะเลเวล1เนี่ยก็ทำ damage ไปตั้ง 7.3%ของพลังชีวิตสูงสุดแล้ว บางคนบอกเอ้ยแค่ 7.3 เองเหรอคือต้องบอกไว้ก่อนนะเพราะว่า 7.3 เนี่ยมันแทบจะเทียบเท่ากับ damage ของ ulti เย่หลานณเลเวลแถวประมาณ 789 แถวๆนั้นเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของ ulti เนี่ยยังมี burst ที่ค่อนข้างจะทำ damage ออกมาได้รุนแรง แล้วก็มีในเรื่องของการที่เวลาเขาชาร์จโจมตีเนี่ย damage ของ Neuvillette เนี่ยจะถี่มากๆนะครับ นั่นเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Neuvillette ถือเป็น main DPS ที่แรงที่สุดในเกมณปัจจุบันในหมายถึงธาตุน้ำอะนะซึ่งด้วยความสามารถนี้เนี่ยครับมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยกำลังชั่งใจอยู่ว่าเอ้ยจะเปิดเทพน้ำดีหรือเปล่า หรือว่าจะเปิดพี่นิวดี เรามาฟังความสามารถของเทพน้ำกันก่อน และผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสามารถตัดสินใจได้ตั้งแต่ฟังความสามารถของเทพน้ำนะครับ แล้วเริ่มจากความสามารถตื้นๆของเทพน้ำที่ผมรู้กันก่อนดีกว่านะครับ ในส่วนของความสามารถของเทพน้ำเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สายในตัวละครเดียว เป็นตัวละครสาย sup DPS sup enabler sup healer แล้วก็ sup buff ครับในตัวละครเดียวกันเลยนะ คือเป็นตัวละครอรรถประโยชน์ที่นอกจากจะอรรถประโยชน์แล้วเนี่ยมันยังโกงในแต่ละด้านด้วยครับ พูดถึงในแง่ sup DPS ก่อน ตัวของเทพน้ำเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ damage ที่สูงครับ โดย skill ธาตุของเทพน้ำเนี่ยมีการทำ damage แบบหลัก 10%ของพลังชีวิตสูงสุดเลย ซึ่งเท่ากับว่าการทำ damage เนี่ยมันแรงพอๆกับในส่วนของ Neuvillette เลยครับ ในแง่ของการทำ damage ต่อฮิต แต่เราไม่รู้ว่าเทพน้ำเนี่ยมันทำ damage ถี่แค่ไหน ซึ่งถ้าเกิดคุณนึกภาพไม่ออกเนี่ยในส่วนของ skill ธาตุมันคือการเหมือนคุณเล่นฟิชอะแล้วคุณปล่อยออสเว้ยแต่ออสของเทพน้ำเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวเวลาปล่อยออกไปครับจะเป็นตัวละครที่ทำ damage ส่วนอีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นตัว heal ซึ่งเราสามารถสลับโหมดมา heal หรือสลับโหมดกลับไปทำ damage ก็ได้นะครับ และมันแปะน้ำได้ดีทั้งคู่ มันเลยกลายเป็น sup enabler ที่ดีด้วยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมีฟิช3ตัวช่วยกันตีนะอะไรประมาณนั้น แต่เป็นฟิชธาตุน้ำอะนะ นอกจากนี้ครับผมนะในเรื่องของ damage sub DPS เนี่ยเราอาจจะพูดกันได้ไม่เยอะ แต่ผมคิดว่าการที่มีฟิช3ตัวแล้วมีการทำ damage ไปมากขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แรงนะความสามารถต่อมาก็คือในเรื่องของ sub enabler เราพูดไปแล้วเนาะว่า sub enabler ของเทพน้ำเนี่ยมันดีนะครับ เพราะว่ามันมีตัวแปะน้ำเนี่ยตั้งหลายตัวในการกด skill ธาตุของเทพน้ำหรือว่านั่นแหละมันปล่อยออสมาหลายตัวอะไรประมาณนั้นนะครับความสามารถต่อมานะครับความสามารถที่ 3 นั่นคือในเรื่องของการแบบว่า sub heal เนาะการ heal ของ Furina เนี่ยหรือว่าเทพน้ำเนี่ยครับมันไม่ได้ heal แรงมากแต่มัน heal ถี่มากๆนะครับ โดยความถี่ของเทพน้ำเนี่ยเขาว่ากันว่าน่าจะถี่กว่าในส่วนของโคโคมิ ส่วนเรื่องของในการ heal เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ heal แรงเท่ากับโคโคมิ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่างอาร์เคดครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ แต่ก็ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นสมมติว่าโคโคมิ heal อยู่ที่ 8,000 หน่วย ต่อการกระเพื่อมแมงกะพรุน1ครั้ง ตัวของเทพน้ำเนี่ยจะอยู่แถวๆประมาณ 6,000 หรือ 5,000 นะครับ คือไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่า heal ถี่กว่า เพราะงั้นเนี่ยเรื่องของความสามารถในการ heal ของเทพน้ำเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับ มัน heal ดีแน่ๆ แต่ดีกว่าโคโคมิหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้ ต่อมาจะเป็นในเรื่องของการ buff damage ครับ แน่นอนว่าการ buff damage อันนี้น่าจะเป็นจุดเด่นของเทพน้ำเลย โดยการ buff damage ของเทพน้ำเนี่ยมันจะคิดเป็น stack เนาะ แต่ว่าเราค่อยพูดถึง stack แล้วกัน เรามาพูดถึงความสามารถในการ buff ของมันแบบจริงๆจังๆกันดีกว่านะครับ ในการ buff ของเทพน้ำเนี่ยมันจะสามารถ buff ได้สูงสุดณ C0 นะ มันจะสามารถ buff ช่องกลางให้คุณได้ถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ คิดไงอ่ะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ คุณนึกถึงว่าเวลาคุณกด ulti โมนาเนี่ยคุณได้รับโบนัส damage 60%ครับ แต่ในขณะที่คุณกด ulti ของเทพน้ำเนี่ยมันให้โบนัสคุณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือ C0 นะ ถ้า C1 stack มันจะเพิ่มไปมากกว่านี้อีกนะครับทำให้ตัวของเทพน้ำเนี่ยสามารถ buff ช่องกลางให้กับคุณได้ประมาณ 120%เลย ซึ่งถือว่าสูงเทียบเท่ากับการเอาคาสึฮะชำนาญธาตุ 1,000 เนี่ย มากระจายลดต้านทานมอนและเพิ่มโบนัสธาตุไป 1 ตัวครึ่งเว้ย อธิบายยังไงดี คือเหมือนแบบโดยปกติแล้วเนี่ย ตัวของคาสึฮะเนี่ยมันจะเทียบเท่ากับช่องกลางประมาณ 80%นะครับ ก็คือลดต้านทานมอน 40 แล้วก็บวกให้เราประมาณ 40 เนาะ อันนี้คือกรณีชำนาญธาตุพันนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณ 80 หน่วย ซึ่งตัวของ Furina เนี่ยมันให้มา 120 หน่วย เท่ากับว่าเป็นเหมือนคาซึฮะ1ตัวครึ่งเวลา buff อะไรประมาณนั้น และถ้าเกิดว่าคุณเปิดตัวของ C2 ของ Furina เนี่ยครับน้องจะกลายเป็น main DPS ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มีทุกตำแหน่งในตัวละครเดียวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าเปิด Neuvillette หรือ Furina ดี ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าคุณอยากให้เอาไปเล่นแบบทีมหลากหลาย มีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ทีมเนี่ยผมคิดว่า Furina มีประโยชน์แล้วก็มีความหลากหลายในการจัดทีมมากกว่า แต่ต้องเตือนไว้ก่อนว่านี่เป็นเพียงแค่ความสามารถใน Beta Test นะครับ ซึ่งมันสามารถมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ อาจจะมีการ buff การ nerf อันนี้เราไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจากความสามารถในปัจจุบันที่ผมได้รับรู้มาเนี่ยส่วนตัวผมเทไปทาง Furina น่าเปิดกว่า Neuvillette แต่ ถ้าเกิดว่า ก่อนตัวละครมันเข้าเกมเนี่ยตัวของ Furina มันโดน nerf อันนี้ผมไม่ค่อยแปลกใจเลย ถ้าเกิดมันจะโดน nerf เพราะมันดูโกงไปจริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามันโดน nerf ขึ้นมาเนี่ยผมว่า Neuvillette ก็กลายเป็นตัวละครที่น่าเปิดระดับ top ๆอยู่ดีครับแต่จริงๆถึงแม้ว่า Furina เนี่ยจะดูน่าเปิดกว่า Neuvillette แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะน่าเปิดกว่าเยอะนะครับสมมุติว่าถ้าเต็ม 10 เนี่ยผมอาจจะให้ Furina ในตอนนี้อยู่ที่ 10 คะแนนและ Neuvillette อยู่ที่ 9 คะแนน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณด้วยคุณอวยหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณอวย Neuvillette คุณเปิดได้เลย หรือถ้าเกิดคุณไม่อวยแต่ว่าคุณรู้สึกว่า gameplay ของ Furina เนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าท่ากับคุณ คุณก็เปิด Neuvillette ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับคุณเลย หรือจริงๆเนี่ยคนที่ขาด main DPS เนี่ยผมจะเชียร์ Neuvillette ซะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวของ Furina เนี่ยมันไม่ได้เป็น main DPS เนาะถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิด C2 นั่นเองครับส่วนใครคิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ความน่าเปิดของ Neuvillette กับเทพน้ำว่าคุณจะเปิดใครดีนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.